ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารย้ายราศีนะคะ ก็จะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีกันย์บ้างนะคะ ก็ลองเข้ามารับชมรับฟัง ในช่วงที่ดาวอังคารย้ายราศีก็จะพยากรณ์ช่วง สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ ดวงชะตาเนี่ยโชว์มาว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็ เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ จะมีความเครียดนะ หรือว่ามีความวิตกกังวลบางอย่างในตัวเอง หรือว่าเกิดความกดดันในตัวของเจ้าชะตาเองนะคะ ให้ระวังโรคเครียดโรคซึมเศร้า แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพก็มีโอกาสเป็นกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้ทำบุญคุณทำความดีคุณงามความดีอาบแสง หรือว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ หรือว่าทำอะไรแล้วเนี่ยมันเหมือน ทำความดีแล้วเหมือนไฟตกน้ำ แล้วก็ดวงชะตายังโชมอีกว่า เจ้าชะตาจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการต่างประเทศ ท่านใดที่ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการต่างประเทศมีโอกาสเป็นไปตามที่คิดตามที่หวัง หรือว่าท่านใดที่กำลังศึกษาเรียนรู้นะคะ ศึกษาในด้านของมหาวิทยาลัย หรือว่าศึกษานอกห้องเรียนก็ตามเนี่ย คือคุณมีโอกาสที่จะจะได้รับการศึกษาที่ดี ได้รับองค์ความรู้ที่ดีนะคะ เข้ามาพัฒนาตน รวมไปถึงยังจะแปลว่าท่านใดที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเรียนเข้าใจง่าย คะแนนดี เกรดดีขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสดีๆในด้านของการเรียนการศึกษาในการพัฒนาตนเองด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่า ดวงมีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่งได้เครดิตได้ความน่าเชื่อถือมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วดวงชะตาชาวราศีกันเนี่ยคุณจะมีลาภผล นะคะ เข้ามามีโชคมีลาภผลหรือมีโชคฟุกๆเข้ามา โชคจากการเสี่ยงนะคะ หรือดวงชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีกันจะมุ่งเน้นในเรื่องของผลประโยชน์ มุ่งเน้นในเรื่องของลาภผลของในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นได้ด้วย ดาวการเงินในช่วงนี้ชาวราศีกันแน่นอนว่าคุณจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะ เมื่อไหร่ที่มีเงินมันจะมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์ทางการเงินให้ต้องเสียออกไป หรือว่ามีรายจ่ายมากขึ้น ต้องบริหารจัดการทางการเงินให้ดีนะคะ ในเรื่องของรายรับรายจ่าย เพราะว่าถ้าไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะบริหารจัดการทางการเงินผิดพลาดได้นะคะ ถ้าเราทำบัญชีเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเรา ใช้ใช้เงินไปในกี่บาทนะคะ เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่เก็บเงินไม่อยู่ หรือลงทุนอะไรไปค้าขายอะไรไปมันมีโอกาสที่จะขาดทุนหรือในเรื่องของกำไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ตามไม่ได้เป็นไปตามเป้านะคะ แล้วก็ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่า ให้ระวังการถูกโกงนะคะ ถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินการทองด้วย ดวงยังโชว์มาอีกว่าชาวราศีกันย์สำหรับท่านที่มีลูกนะคะ ลูกจะเจ็บป่วยนะคะ หรือท่านที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารกล้าเถียงกลับกล้าสวนกลับ ลูกน้องบริวารไม่ดี เจอลูกน้องบริวารที่ไม่ดีไม่ซื่อสัตย์ ลูกน้องบริวารลักขโมยของ เป็นต้นด้วยนะคะ หรือลูกน้องบริวารเนี่ยจะสร้างความรำคาญใจ สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าชะตา ถ้ามีมีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะ หรือถ้ามีลูกน้องลูกน้องลาออกได้ด้วยเช่นกัน มีศัตรูอันเนื่องมาจากลูกน้องด้วย ต่อมาสำหรับความรักนะ ท่านใดที่มีคู่นะคะ ก็ต้องบอกว่า ท่านที่มีคู่เนี่ยคู่ครองจะเจ็บป่วย หรือมีปัญหาในชีวิตคู่ ชีวิตคู่ไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบมันจะมีเหตุให้ปะทะคารมกัน มีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตคู่เป็นอย่างมาก หรือจะแปลว่าคุณกับคู่จะมีปัญหาหนี้สินร่วมกันนะคะ ทะเลาะกันเรื่องหนี้สิน ทะเลาะกันเรื่องเงินทอง แล้วก็ดวงชะตายังมีโอกาสที่จะ คนรักของคุณเนี่ยจะสร้างความหนักใจ สร้างความเดือดร้อน สร้างความรำคาญใจให้กับเจ้าชะตา ท่านใดที่ไม่มีบุญร่วมก่อร่วมสร้างเนี่ยในช่วงดังกล่าวชาวราศีกันมีโอกาสพลัดพรากเลิกลาหย่าร้าง หรือว่ายุติความสัมพันธ์กันได้ด้วยเช่นกัน นะคะ แล้วก็ดวงชะตาสำหรับคนมีคู่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าคุณกับคู่เนี่ยก็จะโฟกัสในเรื่องของการทำงาน ต่างคนต่างทำงานนะคะ หรือว่ารับผิดชอบในงานของตน แล้วก็จะมีเหตุให้ไม่ค่อยมีเวลาถามสารทุกข์สุขดิบกันเท่าไหร่นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคนที่มีขั้นมีตำแหน่งนะคะ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือนะคะ หรือคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักต่างแดน พบรักที่เป็น ต่างสัญชาติ พบรักแดนไกลนะคะ พบรัก ออนไลน์เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยก็มีโอกาสที่เจอใครบางคนเข้ามาข้องเกี่ยวกับงาน พบรักจากการทำงานด้วยเช่นกัน แต่ว่าใดๆก็ตามความรักคนโสดแน่นอนว่าถ้าคุณมีรักจะก่อทุกข์มีความอุกใจทุกข์ใจหรือว่าคนที่คุยคุยอยู่พอคุยไปสักระยะหนึ่งมันจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันมันไม่ได้ไปในแนวเดียวกันนะคะในเรื่องของ ความคิดทัศนคติต่างๆมันสวนทางกันนะคะความรักคนโสดยังยังไม่ค่อยดีนะนะคะหรือเพศตรงข้ามเนี่ยที่คุยอยู่เนี่ยจะสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนมาให้กับเจ้าชะตาได้แล้วก็เรื่องงานใดๆก็ตามดาวการงานในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะคะที่ดาวอังคารย้ายเนี่ยจะมีลาภผลทางการงานมีโชคเรื่องงานเข้ามามีโอกาสดีๆเกี่ยวกับงานได้หยิบจับอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีได้เจ้านายหนุน ดวงชะตาเจ้านายช่วยเหลือทางการงานผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายท่านใดที่ไม่ดี ก็จะมีเหตุให้เขาห่างหายออกไปนะคะก็จะเป็นในลักษณะนั้นแต่เรื่องงานใดๆก็ตามก็จะไม่ตกงานมีลาภผลเกี่ยวกับงานที่ทำมีรายได้จากผลงานของตนนะคะหรือมีรายได้จากการทำงานมากขึ้นเป็นช่วงที่คุณจะมีความทะเยอทะยาน หรือว่ามีความ พัฒนาตนเองในด้านของงานด้วยเช่นกัน แล้วก็คุณจะมีเป้าหมายในเรื่องของการทำงานที่ชัดเจนนะคะ ในช่วงนี้คุณจะ เรียนรู้หรือพัฒนาตนนะคะ ใน จากการทำงานให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกว่า ช่วงนี้ถ้าท่านใดที่คิดจะลงทุนค้าขายหรือลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ก็ต้องศึกษาให้ดี มันมีโอกาสลงทุนผิดพลาดค้าขายผิดพลาดเกิดขึ้นได้หรือคิดผิดทำทำผิดได้ด้วยใน ในช่วงดังกล่าวนะคะ ก็ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะทักแชทส่วนตัวหน้าหน้าช่อง TikTok ได้นะคะ หรือว่าสำหรับท่านใดเนี่ยนะคะที่อยากปรับในเรื่องของการเสริม ผิวบนภาย เสริมใบหน้านะคะดวงในเรื่องของใบหน้าเนี่ยของเราก็ถือว่าเป็นหัวเฮงนะคะ เวลาเราเจอใครเราก็จะมองที่หน้าเป็นหลักนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีครีมอุณาโลมมาแนะนำนะคะ ครีมอุณาโลมแบรนด์ตัวนี้นะคะ ก็ประกอบด้วยสรรพคุณสารสกัดนะคะ มากกว่า เจ็ด ชนิดเลย หลักๆก็จะเป็นว่านนางคำ ว่านเสาหลง ว่านทองพันช่างไพร ว่านหางจระเข้นะคะ ว่านต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ถ้าสรรพคุณในด้านของความเชื่อของเขาเนี่ยก็จะดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดความโชคดี แล้วก็ในสรรพคุณว่านต่างๆเนี่ยตามโบราณแล้วเนี่ยก็จะมี ในเรื่องของการป้องกันภัยพยานอันตราย หรือว่าบางว่านเนี่ยก็จะป้องกันคุณไสยป้องกันของไม่ดีได้นะคะ อันนี้คือในด้านความเชื่อ แต่ทีนี้ในด้านของสรรพคุณว่านต่างๆเนี่ยก็คือสำหรับท่านใดที่มีฝ้ามีกระหน้าหมองคล้ำต่างๆเนี่ยสามารถใช้ครีมตัวนี้ได้นะคะ จะช่วยทำให้ฝ้ากระ ดู รางดูจางลงนะคะ แล้วก็ใบหน้ากระจ่างใส แล้วก็เสริมทำให้ผิวเนี่ย เนียนนุ่มนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ก็ว่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็แล้วแต่สภาพผิวหน้าคน แต่ว่า ใดๆแล้วก็ตามเนี่ยหน้าคุณจะค่อยๆกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ฝ้ากระต่างๆก็จะค่อย จางลง แล้วก็ยังมีกุหลาบปอสต้า อะโวคาโด ว่านหางจระเข้ แล้วก็ในเรื่องของ shea butter ซึ่งถ้าด้านความเชื่อเนี่ยก็จะเสริมความอุดมสมบูรณ์ เสริมในเรื่องของความรักความโรแมนติกนะคะ และสรรพคุณของเขาเนี่ยก็จะเป็น กระตุ้นนะคะเซลล์ผิวใหม่หรือว่าผลัดเซลล์ผิวเก่า ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงยังมีวิตามินที่ช่วยบำรุงผิวหน้านะคะทำให้หน้าเนี่ย แลดูอ่อนเยาว์ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะ ทักแชทมาได้นะคะ เนี่ยมันเป็นในลักษณะนี้นะคะ ก็กล่องก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้นะ ก็เป็นครีมอุณาโลมเป็นทั้งความเชื่อก็ได้ แล้วก็เป็นทั้งในเรื่องของด้านวิทยาศาสตร์ก็คือทำทาบำรุงผิวหน้าได้ ก็คือครีมตัวนี้มันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มี ไม่ได้แต่งกลิ่นแต่งสีก็จะเป็นกลิ่นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ